นกได้ปีกไก่มา4ปีกนะคะเพื่อน วันนี้นกก็ใช้มีดปลายแหลมจิ้มจิ้มให้ทะลุแล้วนะคะ เสร็จแล้วนกก็จะใส่เนี่ย ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ หมักนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวนกจะทำกับข้าวนะเพื่อน หมักนิดหน่อย คือเราใส่ให้นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ แล้วก็คลุกๆกันนะ ปีกไก่ก็ทอดได้ที่แล้วนะคะเพื่อน นกก็จะมาทำซอสนะคะ วันนี้นกจะทำปีกไก่เหล้าแดงนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนี่นะคะซอสมะเขือเทศนะคะ1ถ้วยตวงนะ อันนี้ก็คือเหล้านะคะเหล้าอะไรก็ได้นะ ประมาณ1/4นะคะ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าก็ประมาณ1/4นะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะประมาณ2ช้อนโต๊ะ พริกไทยประมาณ1ช้อนชา เกลือก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ส่วนผสมก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนกก็จะทำซอสเลยนะคะเพื่อน ปีกไก่ก็นำลงไปทอดแล้วนะคะเพื่อน ก็นกก็จะรวนกระเทียมนะคะ กระเทียมเราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลนะ ใส่น้ำ ใส่ซอสมะเขือเทศนะ หรือคอชช็อปมีอะไรก็ใช้ได้หมดนะคะ บางคนก็ใช้คอชช็อปนะ ส่วนผสมทำเสร็จต้องชิมนะคะเพื่อน ทุกอย่างต้องชิมนะคะทำเสร็จนะคะ ตามที่รสชาติที่เราชอบนะคะ เราต้องใส่แป้งข้าวโพดนะเพื่อนแต่อย่าใส่เยอะก่อนนะคะค่อยๆใส่นะคะ เพื่อให้เขาเหนียว คือถ้าเหนียวได้ที่ก็พอนะคะ แค่นี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็จะเอาไก่ลงไปคลุกค่ะ รสชาติเนี่ยได้ที่แล้วนะคะ ทุกอย่างสัดส่วนทุกอย่างได้หมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ปีกไก่เหล้าแดงนะคะ ก็ตกแต่งด้วยดอกกุหลาบนะเพื่อน ชอบไหมคะ ชอบไหม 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 ก็แค่ตกแต่งนะคะ ดอกกุหลาบนะ แต่ถ้าทานก็คือทานปีกไก่เหล้าแดงนะคะ ตามส่วนผสมที่แจ้งไปแล้วนะคะ ก็อร่อยค่ะ อร่อย ลองดูนะเพื่อน อยากทานของอร่อยต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์ให้นกด้วยนะคะ แล้วไงเราเจอกันค่ะเพื่อน Thank you, my friend. Thank you for watching my video. Appreciate. Have a good time. โอเค ขอบคุณมากนะคะเพื่อน รักษาสุขภาพนะคะ Love love ค่ะ Bye.